คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับที่อยากจะเริ่มสร้างตัวตน อยากจะเริ่มทำช่องทำคลิป แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มสักทีเพราะว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง อยากรอให้พร้อมก่อน อยากตัดต่อเก่งก่อน อยากพูดหน้ากล้องให้เก่งก่อน อยากจะต้องไปเรียนนู่นเรียนนี่ก่อน แล้วถึงค่อยมาทำการเรียนรู้เป็นสิ่งที่ดีเสมอครับ แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนลองถามตัวเองนะ ตั้งแต่วันแรกที่คุณคิดว่าคุณจะไปเรียนรู้จนถึงวันเนี้ยเวลาผ่านไปเท่าไหร่แล้ว คุณได้เริ่มอะไรบ้างหรือยังถึงแม้คุณจะบอกว่าคุณได้เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่ว่าตราบใดที่คุณยังไม่เคยลงมือทำเลย ต่อให้คุณไปเรียนรู้มากแค่ไหน คุณก็จะไม่มีวันพร้อมครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณไปเรียนขับรถเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะเก่งโดยการที่ดูคนฝึกสอนเขาขับให้คุณดู แล้วอยู่ดีๆคุณมาขับแล้วคล่องเลยเป็นไปไม่ได้ เข้าเกียร์ยังผิดเลย อย่างที่คุณเห็นอยู่เนี่ย คุณเห็นผมพูดหน้ากล้องพูดได้คล่องแคล่ว ถามว่าผมไปเรียนรู้และผมมาพูดแล้วคล่องแบบนี้เลยหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ การเรียนรู้ไม่ใช่สิ่งที่ผิดครับ แต่การที่เราจะสร้างตัวตนหรือว่าเราอยากจะมีความพร้อมเนี่ย มันจะต้องเกิดจากการลงมือทำไปและก็เรียนรู้ไปครับ หรือถ้าคุณบอกว่าคุณได้ลงมือทำแล้ว แต่ปรากฏว่าผลงานมันออกมาไม่ดีผลงานมันออกมาห่วย ขอแสดงความยินดีด้วยครับที่คุณได้เริ่มต้นแล้ว และผลงานมันออกมาห่วย เพราะคุณสามารถที่จะทำลายกำแพงทางจิตวิทยาที่มันฉุดรั้งไม่ให้คุณได้เริ่มต้นออกไปสักที และการที่ผลงานแรกออกมาห่วยนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติป่ะ มันก็เหมือนกับเรื่องเรียนขับรถอ่ะ คุณขับรถครั้งแรก คุณก็ไม่สามารถที่จะดริฟต์ได้เลยถูกไหมทีนี้พอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าการที่เราต้องการที่จะมีความพร้อมเนี่ยหรือว่าเราต้องการที่จะเก่งเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการไปเรียนรู้ แล้วมาลงมือทำแล้วเก่งเลย มันเกิดจากการทำไปเรียนรู้ไปต่างหากดังนั้นไม่ต้องกังวลครับว่าถ้าคุณได้ลงมือทำในครั้งแรกแล้วเนี่ยมันจะออกมาดี เพราะมันไม่มีวันที่ออกมาดีครับมันจะต้องออกมาห่วยแน่นอน แต่ถ้าคุณทำอย่างต่อเนื่องคลิปที่ 2 มันก็จะห่วยน้อยลงกว่าคลิปแรก คลิปที่ 3 มันก็จะห่วยน้อยลงกว่าคลิปที่ 2 คลิปที่ 1 และมันจะห่วยน้อยลงเรื่อยๆ สุดท้ายปลายทางคุณจะกลายเป็นคนเก่ง คนที่มีความพร้อมที่แท้จริง และจะประสบความสำเร็จในการสร้างตัวตนอย่างแน่นอนครับ